D J Cantik Remix.
星が曇っていたらそっと笑いかけてくれない。
พอบันทึกแล้วก็ย้อนกลับ แล้วก็กดตรงนี้ค้างโปรเจกต์ที่เราเพิ่งทำมาแหละค้างไว้ แล้วก็กดตรงนี้ กดทำซ้ำมาปุ๊บก็มีคำว่า copy เห็นไหมกดไปเลย แล้วก็กดตรงนี้ครับ กดเลือกทั้งหมด แล้วก็เหลือแค่เพลงไว้ กดลบทั้งหมดเลยปุ๊บอ่าแล้วก็เพิ่มที่เราเพิ่งบันทึกมาเลยเมื่อกี้นะที่ทำ สาม ดี เสร็จแล้วอ่าก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็มาที่เสียงกดปิดไปก่อนนะ แล้วก็มา mark นี้หกศูนย์หกกดตัดไปปุ๊บอ่าพอเราตัดแล้วก็ให้เรากลับมาด้านหลังนะด้านหลังเลยอ่านี่ mark นี้เจ็ดหนึ่งสี่กดตัดไปเลยอ่าก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับนี่อ่าผมที่ผมบอกให้จินตนาการคือแบบนี้นะนี่เห็นไหมก็แค่เพิ่มนี้เข้ามาแบบนี้เหมือนเดิมเลยอ่าที่เหลือก็ สาม ดี อย่างนี้อ่าแล้วก็มาด้านหน้าหกศูนย์หกกดที่วิดีโอวิดีโอนะกดไปเลยครับมาหน้านี้ครับอ่าก็จะมาที่อันแรกให้นะครับแล้วก็ให้เรา mark ตรงกลางไปก่อนเลยหกหนึ่งเก้าครับ mark ระหว่างกลางไอ้ mark แดงๆนะ mark ไปเลยครับจนถึงด้านหลังเลยนะก็ให้เรา mark ไปเลยระหว่างกลางเนี่ย mark ไปปึ๊บปึ๊บอ่าก็ให้ทุกคน mark ไปเลยนะครับผมขอตัวไปทำก่อนนะไปอ่าโอเคก็จะ mark ถึงด้านหลังนี้นะครับสิบเจ็ดศูนย์ศูนย์นี่ไงอย่างนี้นะครับแล้วก็กลับมาด้านหน้าเลื่อนมาเลยครับอ่านี่ mark นี้หกสามสามเลื่อนลงข้างล่างเลยอ่าเลื่อนมาเลยนะเอาเยอะขนาดไหนก็ปรับตามใจชอบเลยครับผมเอาแค่นี้พอเอาประมาณนี้ก็ได้อ่าโอเคแค่นี้นะครับแล้วก็กดถัดไปสองครั้งหนึ่งสองอ่ะก็มา mark แดงต่อไปก็เลื่อนลงกลับจุดเดิมเลยอ่าแล้วก็ทำแบบเดิมเลยครับหนึ่งสองเลื่อนลงจุดเดิมแล้วก็ทำแบบเดิมเลยครับหนึ่งสองเลื่อนลงจุดเดิมอ่ะผมขอตัวไปทำก่อนนะทำจนถึงด้านหลังเลยไปอ่าโอเคก็จบอยู่ mark นี้นะสิบหกสี่หกมาที่กราฟครับกดตรงนี้ครับจุดจุดกดเข้าลอกมาวางทุก keyframe เหมือนเดิมปรับอ่าโอเคพอวางวางหมดแล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับนะกดให้ดูเลยอ่ะก็เด้งขึ้นเด้งลงอย่างนี้นะครับโอเคแล้วก็ย้อนกลับเดี๋ยวมาทำซูมกันเลยทำมันเป๊ะๆนะอ่ะก็ให้เรามา mark นี้หกสามสามมาที่ซูม mark ไปหนึ่งทีปุ๊บ mark นี้ไม่ต้องปรับครับแล้วกดถัดไปปุ๊บอ่ะมาถัดไปดีมา mark แดงต่อไปก็คือหกห้าสิบอ่ะปรับตามผมเป๊ะๆนะอ่ะหกห้าสิบให้เราซูมพันสามนะครับ อ่านี่นะครับพันสามแล้วก็มากึ่งกลางมาที่กราฟใช้นี้ แล้วก็มา mark นี้ เจ็ดหนึ่งห้าให้เรา mark ไว้เฉยๆครับไม่ต้องปรับมันนะครับ แล้วก็ mark ที่ต่อไปเลย เจ็ดสามสิบอันนี้ให้เราปรับเป็นพันสามห้าสิบครับ อ่านี้นะครับพันสามห้าสิบมากึ่งกลางมาที่กราฟใส่อันนี้อันเดิมเลย แล้วก็มา mark นี้ เจ็ดห้าเจ็ดอันนี้ซูมกลับที่เดิมเลยครับหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ครับ อ่าโอเคมากึ่งกลางมาที่กราฟใช้อันเดิมเลย แล้วก็มา mark ต่อไปเลยก็คือ mark นี้แปดยี่สามอันนี้ให้เราซูมพันสองแปดสิบครับ อันนี้นะพันสองแปดสิบมาที่กึ่งกลางมาที่กราฟใช้อันเดิม มาที่ mark นี้ต่อเลยแปดสี่สิบอันนี้ให้เราซูมพันสามห้าสิบครับ อ่าแล้วก็มากึ่งมาที่กึ่งกลางมาที่กราฟใช้อันเดิม แล้วก็ mark ต่อไป เก้าศูนย์หกอันนี้ให้เราซูมพันสี่ครับ อ่าเนี่ยพันสี่มากึ่งกลางมาที่กราฟใช้นี้ แล้วก็มา mark นี้เก้ายี่สิบเอ็ดให้เรา mark ไว้เฉยๆครับไม่ต้องปรับ mark ไว้เลยปึ๊บอ่าแล้วก็ให้เรามากึ่งกลางวินี้ ที่เราที่เรา mark ไว้คือที่ของผมเป็นเก้าสามห้านะ อันนี้เราซูมกลับที่เดิมครับหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ครับ อ่าแล้วก็มากึ่งกลางมาที่กราฟครับอ่าอันนี้ให้เราใช้เป็นอันนี้นะครับขึ้นอย่างนี้นะมา mark นี้ เก้าสี่แปดอันนี้เราซูมพันเก้าเลยซูมมาพันเก้านะครับ อ่านี่นะพันเก้ามากึ่งกลางมาที่กราฟใช้อันนี้ โอเคก็จะได้อย่างนี้นะ เด้งซูมมาอย่างนี้ปึ๊บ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 ก็เด้งออกแล้วก็ซูมเข้าเปลี่ยนฉากอ่าเห็นไหม ปึ๊บซูมออกเป็นฉากอ่าซูมออกเป็นฉากนี้อ่าโอเคแล้วก็ให้เรามา mark นี้ สิบหนึ่งห้าอันนี้ซูมกลับที่เดิมเลยหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ครับ อ่าโอเค มากึ่งกลางมาที่กราฟครับใช้นี้นะอย่างนี้อ่าก็ได้อย่างเงี้ย เด้งออกเข้าเป็นฉากนี้อ่าเห็นไหมเด้งออก ปึ๊บอย่างนี้อ่า ปึ๊บโอเค แล้วก็มา mark นี้ต่อเลยสิบสามสิบปรับเป็นพันสองครับ อ่านี่นะพันสองมากึ่งกลางมาที่กราฟใช้นี้ แล้วก็ mark ต่อไปสิบห้าเจ็ดอันนี้ผมจะซูมเป็นพันสามนะครับ อ่ามากึ่งกลางมาที่กราฟใช้นี้ แล้วก็มา mark ต่อไปสิบเอ็ดหนึ่งสามอันนี้ให้เราปรับเป็นพันสามแปดสิบครับ อ่านี่นะพันสามแปดสิบมากึ่งกลางมาที่กราฟกดอันเดิมเลยอันนี้อ่าแล้วก็ mark ต่อไป สิบเอ็ดสามเก้าอันนี้ซูมกลับที่เดิมครับหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ครับ อ่าโอเคมากึ่งกลางมาที่กราฟใช้อันเดิม แล้วก็ mark ต่อไป สิบสองศูนย์หกอันนี้ผมจะซูมเป็นพันสองห้าสิบนะครับ อ่านี่พันสองห้าสิบมากึ่งกลางมาที่กราฟใช้เดิม แล้วก็ mark ต่อไปสิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเอ้ยสิบสองยี่สิบเอ็ดอ่าขออภัยครับขออภัยกลับมา mark นี้ก่อนกลับ mark นี้ก่อนนะกลับมา mark ที่สิบสองศูนย์หกปรับเป็นพันสองนะครับไม่ใช่พันสองห้าสิบนะ อ่ะพันสองแล้วก็ถัดไปสิบสองยี่สิบเอ็ดอันนี้เราซูมพันสองห้าสิบครับ อ่าโอเค แล้วก็ mark ต่อไปสิบเอ็ดสี่แปดอันนี้เราซูมพันสามครับ อ่าแล้วก็ mark ต่อไปครับสิบสามศูนย์สามครับอันนี้เราซูมพันสามหกสิบ อ่าโอเคแล้วก็ mark หลังนี้ สิบสามสิบสิบสามสามสิบซูมกลับที่เดิมครับหนึ่งเอ้ยใช่ป่าวะอ่าขอไปครับท่านผู้ชมขอไปขอไปครับกลับมา mark นี้นี่นี่มากึ่งกลางที่เรา mark ไว้นี่นะของผมคือสิบสามหนึ่งเจ็ดนะครับอันนี้เราซูมกลับที่เดิมครับหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ครับ อ่าโอเคแล้วก็มากึ่งกลางครับมาที่กราฟครับผมไม่ใช้ขึ้นอ่ะก็ขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็มากราฟนี้ สิบสามสามสิบอันนี้ซูมพันพันแปดก็ได้อ่ะพันแปดซูมเข้ามาเลย อันนี้พันแปดมา กึ่งกลางมาที่กราฟใช้อันนี้โอเคก็ใหญ่เหมือนเดิมครับเด้งออกกึ๊บแล้วก็เข้ามาปึ๊บอ่าเห็นไหมแล้วก็มา mark นี้นี่นี่ สิบสามห้าแปดซูมกลับที่เดิมเลยหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ครับ อ่าโอเคมากึ่งกลางมาที่กราฟใช้นี้ อ่าแล้วก็มา mark นี้ต่อเลยสิบสี่ สิบสี่อันนี้ให้เราซูมพันสองยี่สิบครับ อ่านี่พันสองยี่สิบแล้วก็ mark ต่อไป สิบสี่ สี่สิบอันนี้เราซูมพันสามยี่สิบครับ อ่าแล้วก็ mark ต่อไป สิบสี่ ห้าสี่อันนี้ผมซูมเป็นพันสามเก้าห้าครับพันสามเก้าห้านะ อ่านี่พันสามเก้าห้ามากึ่งกลางมาที่กราฟ อ่าผมบอกสายกราฟด้วยว่ะแต่กราฟนี้ก่อนครับอ่าอย่างเงี้ย ถึงนี้อ่าพอถึง mark นี้อ่ะพอถึงอันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะที่เหลือเปลี่ยนแบบนี้หมดเลยอ่าเห็นไหมโอเคแล้วก็ mark ต่อไปเลย สิบห้า ยี่สิบสองอันนี้ซูมกลับที่เดิมครับหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อ่านี่นะหนึ่งศูนย์แปดศูนย์มาที่กึ่งกลางมาที่กราฟใช้นี้ โอเคแล้วก็ mark ต่อไปสิบห้า สี่แปดอันนี้ให้เราซูมพันสองยี่สิบครับ อ่าแล้วก็ mark ต่อไปสิบสี่เอ้ยสิบหกศูนย์สี่อันนี้ให้เราซูมพันสามครับ อ่าแล้วก็ mark ต่อไป สิบหกสามหนึ่งอันนี้ให้เราซูมพันสามหกสิบครับ อ่าแล้วก็ mark ต่อไปอันนี้สิบสิบหกสี่หกอันนี้ให้เราซูมพันสี่ยี่สิบ อ่าแล้วก็มากึ่งกลางตรงนี้เลยที่เรา mark ไว้ของผมเป็นสิบเจ็ดศูนย์ศูนย์นะอันนี้ให้เราซูมกลับที่เดิมครับหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ครับอ่าทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับเผื่อคนตกใจนะอ่ะเฮ้ยทำไมพี่ซูมแล้วมันไม่ซูมออกไปตามมาเห็นไหมตอนผมซูมไม่ไม่ซูมไปตามเห็นไหมก็ผมเอาของผมมาดูนะครับผมไม่เก็บค่าเข้าออกนะเห็นไหมผมคืออันนี้ผมปิดให้ดูเนี่ยผมเอามาดูนะว่าผมซูมขนาดไหนนะเห็นไหมโอเคก็เอาลบผิดอ่ะก็ซูมเท่าเดิมหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อ่าโอเคแล้วก็อ่ะไปรูปตาก่อนบนเนี่ยอ่ะแล้วก็หลังสุดเนี้ยหลังสุดให้เราซูมกับพันเจ็ดก็ได้พันแปดก็ได้ อ่าแล้วก็เริ่ม mark หลังสุดเลยมาที่กราฟครับใช้ ขึ้นอย่างนี้แล้วก็ลงอย่างนี้อ่าแล้วก็ที่เหลือใส่อย่างนี้หมดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าโอเคก็ปรับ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 เด้งออกเข้าเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคหรือว่าใช้กราฟนี้ก็ได้นี่อันนี้ก็อันนี้ดีกว่าเอาขอแป๊บ นี่นี่อ่า ปึ๊บแล้วก็ปุ้งอ่าเห็นไหมปึ๊บปุ้งอ่าโอเคแล้วก็ขอลบอันเก่าไปก่อนปึ๊บอ่ะมันก็ได้อย่างนี้นะ อ่าพอได้อย่างนี้แล้วก็กลับมาด้านหน้าครับ แล้วก็มา mark นี้ หกสามสามมากดที่รูปมาหน้านี้มาที่หมุน mark หนึ่งทีปุ๊บ mark นี้ไม่ต้องปรับแล้วก็ mark ต่อไปหกห้าสิบอันนี้ให้เราปรับเป็นห้าครับ อ่าห้าเนี่ยนะแล้วก็ mark ต่อไปเจ็ดหนึ่งห้าอันนี้ให้เราปรับเป็นลบห้าครับ อ่าแล้วก็ mark ต่อไปเจ็ดสามสิบอันนี้ปรับเป็นห้าครับ อ่า แล้วก็มา mark นี้ เจ็ดห้าเจ็ด ปรับเป็นศูนย์เลย โอเค มากึ่งกลางมาที่กราฟครับ วางทุก keyframe เลย ปึ๊บ มาเขาจะได้อย่างนี้ ซูม ก็เอียงอย่างนี้ อ่า เห็นไหมนี่นะ กดให้ดูเลย อ่า เห็นไหมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาใส่เอฟเฟกต์ ใส่ท้าย อ่า ใส่ท้ายนี่กดไปเลย แล้วก็ใส่เบอร์เคลื่อนไหวครับ เปิดจงเอาด้วยนะ เบอร์เคลื่อนไหว อ่า แค่นี้พอ โอเค ก็ได้ อย่างนี้ เห็นไหม อ่า จากนั้นก็เดี๋ยวโทนสีผมทิ้งให้ตอนกดเข้ามาลิงก์เพลงนะครับ ก็คัดลอกมาเอามาวางเอาเลยนะ เดี๋ยวผมขอ อ้าว เดี๋ยวเหลือด้านหน้านี่หว่า ก็ด้านหน้าให้เราอัดหน้าจอ สมมติเราอัดหน้าจออยู่ใช่ไหม ก็กลับไปที่โปรเจกต์เดิมมาอันนี้ แล้วก็เราทำอะไรก็ได้ครับ แบบเราทำอ่ะ ก็ทำไปเลย ก็สมมติเปลี่ยน layer เปลี่ยนอะไรอย่างนี้ ก็อัดหน้าจอไว้สัก หก เจ็ดวิอ่ะ อัดไว้สักเจ็ดวินะครับ พอได้เจ็ดวิแล้วก็เอามาใส่อันนี้ อ่า นี่นะศูนย์ศูนย์วิอ่ะ อ่า โอเค พอเราเพิ่มมาแล้วก็หกวิอย่างนี้นะครับ ก็ปรับเลย อ่ะ ผมขอลบซูมก่อนนะ ผมเอาอันเก่ามา โอเค ขอลบไปก่อน ก็ให้เราเรียงเลย พอเรียงอย่างนี้ปุ๊บ พอถึงหน้าอย่างนี้เห็นไหม ให้เราอยู่หน้าอย่างนี้นิ่งนิ่งแบบเดิมเห็นไหม ก็ให้ซูมเข้ามาตอนมันนี้ปุ๊บพอดี แล้วก็เรามาวินี้ ห้ายี่สิบสามใช่ไหม มาที่อันแรก mark ไป มาที่ซูม mark ไป แล้วก็มาด้านหลัง อันนี้เราซูมเข้ามาเลยให้มันเต็มจอเลยนะ ให้ขอบขอบเนี้ยเต็มเลยนะ เห็นไหมขอบเนี้ย ซูมมาเลย อ่าจะประมาณนี้แล้วกัน พันแปดเก้าสิบ เลื่อนมาหลังสุด มาที่ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเลื่อนมาหลังสุด กดย้อนกลับก่อน ปึ๊บ อ่า มาที่อันแรกก่อน เลื่อนลงมาก่อนครับ อ่า กายมันเท่าๆกันอย่างนี้ มันเป๊ะๆเลย อ่า อย่างนี้ อ่า โอเค เลื่อนมาหลังสุดได้เลย มาที่ซูมด้วยครับ เลื่อนมาหลังสุด มาที่กราฟครับ ใช้ขึ้นอย่างนี้ กดจุดจุดกดเข้าลอกมา แล้วก็มาวางอันบนอันแรกด้วย มาที่กราฟใช้วางเลย ปึ๊บ อ่า ก็จะดูที่เราทำมาอย่างนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ซูมอย่างนี้ แล้วก็ปึ๊บ อ่า เห็นไหม อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวโทนสีผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เอ้ย ทิ้งให้ในลิงก์เพลงเลย ก็เอามาใส่กันเลยนะ อ่า พอใส่โทนสีแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ อ่า โอเค นี่ปึ๊บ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  อ่า เหลือด้านหลังนี้ดีกว่า อ่า หลังนี้ก็ตุกอันนี้ อ่า โอเค ปึ๊บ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  อ่า แล้วก็ใครไม่อยากได้กระพริบตาแบบนี้ไหม มันจะตอนเลื่อนจะมีกระพริบกระพริบอยู่เห็นไหม ก็ให้เรากดปิดรูปตาไปเลย อันบนนี้นะ กดปิดอันบนเนี่ย ไอ้ layer อันบนเนี่ย กดไปเลย กดปิดไป ปึ๊บ ก็จะกระพริบตาหายไปแล้วเห็นไหม อ่า ใครอยาก ใครอยากได้ก็เปิด เปิดไป ก็จะกระพริบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ไปเรื่อยจนจบเลย โอเค จากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับ ให้เราบันทึกเลยนะครับ จากนั้นก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับ อยากให้สอนแบบไหนก็ทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เลย หรือขอกันมา TikTok ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ไป